PDPA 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 ช่วงนี้ใครๆก็เอาแต่พูดถึง PDPA เซ็นเซอร์หน้าคนอื่นที่ติดมาด้วยในรูป มันเป็นยังไงอะแค่ถ่ายติดหน้าคนอื่น มันจะอะไรขนาดนั้นกันฮึเอางี้จะอธิบายให้ฟัง ก็คือถ้าให้พูดง่ายๆเนี่ย PDPA เนี่ยมันคือกฎหมายที่พูดถึงเรื่องของการละเมิดความเป็นส่วนตัว ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok YouTube อะไรต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยวิธีการคิดของมันก็ง่ายๆครับ คือข้อมูลอะไรก็ตามนะครับของตัวเรานั้นเนี่ยนับเป็นของส่วนบุคคล ถ้าคนอื่นจะมาถ่ายรูป เอาคลิป เอาเบอร์ เอาที่อยู่อะไรของเราพวกนี้ไปโพสต์ในโซเชียลเนี่ยนับได้ว่าเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวทั้งนั้น และเราสามารถบอกให้เขาลบทิ้งได้เลยทันที หรือถ้าเราดันไปถ่ายติดใครเขาขึ้นมาแล้วก็เขาเกิดไม่สบายใจอ่ะเราก็ต้องลบให้เขาเช่นกันครับ และอย่างเงี้ยเราจะต้องใช้ชีวิตยังไงในโลกที่มีกฎหมายแบบนี้ peepz จะขอมายกตัวอย่างให้ฟังกันง่ายๆนะครับ กรณีแรก ถ้าบังเอิญคุณขับรถไปเจอตำรวจที่ตั้งด่านลอยแบบผิดกฎหมาย เราสามารถถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานได้หรือไม่ตอบครับ สามารถทำได้ครับ คุณสามารถถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานได้ กรณีที่ 2 แล้วถ้าคุณเจอคนทะเลาะกัน และมีการทำร้ายร่างกาย
ยืนเรียงกันสามตัวแบบนี้กูยิงทิ้งแม่งแบบทิกแท็กโทเนี่ยนะไอ้เหี้ย
เราที่กำลังจะยกมือถือขึ้นถ่ายเหตุการณ์นั้นๆนะครับ ถูกผู้ก่อเหตุขู่ว่าจะฟ้อง PDPA เราต้องหยุดไหม ตอบได้เลยว่า ไม่ต้องครับจำไว้เลยนะครับ เราสามารถยกมือถือขึ้นมาถ่ายไว้ เพื่อเป็นข้อมูลหลักฐาน เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไปเพื่อผลประโยชน์อื่นๆ และในกรณีนี้เนี่ยนะครับ ยังได้รับการยกเว้นเพื่อป้องกันหรือระงับอันตรายต่อชีวิตของเรา กรณีที่ 3ถ้าคุณเป็นร้านอาหารและอยากถ่ายรูปลูกค้า โต๊ะที่มากันทั้งบ้านเนี่ยเพื่อนำไปใช้โปรโมทร้านของคุณสามารถทำได้ในทันทีเลยไหมคำตอบไม่ได้ครับ เพราะเป็นการใช้รูปเพื่อการค้า แต่วิธีการแก้ก็ง่ายๆนะครับ คือเดินไปขอเขาครับ ขอถ่ายรูปได้ไหมครับผมจะเอาไปโปรโมทร้าน ถ้าทางลูกค้าไม่ขัดข้องก็ทำได้เลยครับ กรณีที่ 4 ถ้าเราบังเอิญเป็นครู แล้วเห็นเด็กในห้องน่ารักเกินต้านทานและอยากถ่ายคลิปลงโซเชียล โดยที่เราขออนุญาตก่อนแล้ว และเด็กอนุญาตแล้วสามารถทำได้หรือไม่ ตอบคือไม่ได้ครับ เพราะแม้ว่า PDPA จะไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้ แต่ว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช 2546 ไม่อนุญาตครับ พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก คุ้มครองสิทธิเด็ก จากการถูกถ่ายภาพลงสื่อออนไลน์ พุทธศักราช 2546 ห้ามโฆษณาหรือเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเด็ก โดยเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสียหาย กรณีผู้ปกครองหรือบุคคลอื่นใดที่ถ่ายภาพเด็ก และเผยแพร่ลงบนสื่อออนไลน์ แม้บุคคลดังกล่าวจะไม่มีเจตนาทำให้เด็กได้รับความเสียหายก็ตาม แต่อาจเกิดความเสียหายแก่เด็กได้ เช่นเป็นช่องทางให้ผู้ร้าย หรือผู้ไม่หวังดีติดตามตัวเด็กได้โดยง่าย อาจนำไปสู่อาชญากรรมเด็กที่ต้องตกเป็นเหยื่อในที่สุด ก็เข้าใจนะครับว่าบางทีก็อยากเป็น reporter อยากเป็นนักข่าวภาคสนามกันบ้าง บางทีก็อยากจะสวมบทบาทเป็น content creator กันบ้าง แต่ก่อนจะโพสต์อะไรก็ตามนะครับ อยากให้คิดและก็คิดเผื่อตัวเอง คิดเผื่อคนอื่น และอย่าลืมคิดด้วยว่ามันอาจจะเกิดคดีความที่ตามมาอีก ถ้าเกิดเผลอตัวเผลอใจไปโพสต์อะไรซี้ซั้วขึ้นมาเนี่ยไอ้ข้อมูลที่มันเกี่ยวข้องกับความเป็นส่วนตัวของคนอื่นนะครับ ระวังกันไว้ด้วยแล้วกันครับ